ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สิ่งที่พวกเราชาวพุทธ ควรจะต้องทำคือ เติมบุญให้กับตัวเองก่อนเป็นสิ่งแรกเลยนะ เติมบุญได้เยอะเท่าไหร่ ก็ เป็นกำไร แก่ชีวิตของเราเท่านั้น หรือว่า เติมบุญเท่าไหร่ก็เป็นต้นทุนแห่งความเจริญความก้าวหน้า ของ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรามากเท่านั้น ทีนี้ ในการเติมบุญ ถามว่าจะเติมยังไงดี ก็ สิ่งใดที่ทำให้ใจเราใสได้มากที่สุด ให้เราได้มีหลักในการประพฤติปฏิบัติในการสร้างบุญได้มากที่สุด สิ่งนั้นแหละ จะทำให้เราได้บุญเยอะเป็นพิเศษ ก็เลยมาพิจารณาดูแล้ว ในพระพุทธศาสนาของเรา คำสอนที่เป็นหลักที่เป็นประธานอยู่ บทสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ กับพระโกณฑัญญะให้กับปัญจวัคคีย์ชุดแรกนั่นแหละ เออ เป็นบทที่สำคัญที่สุด เพราะว่าบทธรรมจักรนี้ บทสวดธรรมจักร หรือบทเทศที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเป็นครั้งแรกนี้ แท้ที่จริงแล้ว เป็นแม่บทคำสอนทั้งหมดของพระพุทธศาสนา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตรัสรู้แล้ว ทบทวน ว่าตัวของพระองค์เองนะตรัสรู้มันได้อย่างไร ทบทวนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำคำสอน เอามาเทศให้กับ ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นฟัง บทนี้ ต้องถือว่าเป็นแม่บทคำสอน ของพระพุทธศาสนาทั้งหมด เมื่อพระองค์ตรัสเทศแล้ว สิ่งที่แสนวิเศษก็เกิดขึ้นทันทีกับโลก คือ ได้มีผู้ที่บรรลุธรรมตามพระองค์ท่าน คือ ท่าน โกณฑัญญะนั่นเอง ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของปัญจวัคคีย์ บรรลุธรรมตามทันที ส่วนอีกสี่รูปนั้นน่ะ การฝึกตัวยังหย่อนอยู่ ยังตามไม่ทัน แต่ถึงขนาดนั้น วันต่อต่อมา วันต่อต่อมา อีกสี่รูปที่นั่งฟังอยู่ก็บรรลุธรรมตาม ท่านโกณฑัญญะมาด้วย แสดงว่า คำสอนในบทพระธรรมจักรนี้เนี่ย เป็นคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดเลย เพราะผู้ที่ฟัง บัดนี้ ก็ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ท่าน แล้วก็ต่อมาก็หมดกิเลสตามพระองค์ท่าน หลังจากนั้นมา หลังจากนั้นมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเจอใครแล้วนะ เมื่อเจอใครที่สมควร จะสอนได้ พระองค์ก็ จะขยายความหรือย่อความของพระธรรมจักรนี้สอนให้เขา ตามแต่สติปัญญาของเขาจะรับได้ ใครสติปัญญาหย่อนกว่าท่านโกณฑัญญะ ก็อ่ะ ขยายความให้ง่ายหน่อย ให้เขาตามทันได้ แล้วเขาเหล่านั้นก็บรรลุธรรมตาม อ่ะถ้าใคร ปัญญาเฉียบแหลมมาก พระองค์ก็ย่อบทธรรมจักรนี้แหละเอามาสอนให้ แล้วเขาก็บรรลุธรรมตามไป ตลอดชีวิตตลอดพระชนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษา ที่เทศสอนมนุษย์อยู่นี่ สอนทั้งมนุษย์ด้วยเทวดาด้วยสี่สิบห้าพรรษา ก็คือบทขยายและบทย่อของพระธรรมจักรนี้เอง สี่สิบห้าพรรษาเป็นคำสอนอยู่ ในพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่ม หรือ หนึ่งตู้ใหญ่ๆเลยนะ เป็นคำสอนเอาไว้ คำสอนของศาสดาใดๆที่อยู่ในโลกนี้ คำสอนส่วนที่ดีของทุกศาสดาในโลกนี้นะ ก็ เมื่อไปตรวจสอบดูแล้วก็จะพบว่า ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะที่อยู่ในคำสอน ของ เอ่อ ในพระพุทธศาสนาของเรา เพราะฉะนั้น อาจจะกล่าวได้ว่า ธรรมจักรเนี่ยนะ คือธรรมนูญของโลก ธรรมนูญ ธรรมนูญหรือบทบัญญัติ ที่จะพาชาวโลกไปเนี่ย ให้ปิดนรกเปิดสวรรค์ ไปจนได้จนกระทั่งหมดกิเลสไปถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น ถ้า ใครก็ตาม ได้แตกฉานพระไตรปิฎกแตกฉาน ใน บทธรรมจักรนี้ก็ได้ชื่อว่าแตกฉาน พระไตรปิฎกทั้งตู้นั่นแหละ แล้วก็เท่าเป็นผู้ที่แตกฉานในเรื่องของการดำรงชีวิต ของ ไม่เฉพาะมนุษย์ แต่แตกฉานในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลดำรงชีวิตของทั้งมุษทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งพระอินทร์พระพรหมอะไรหมดไปนั่นแหละ แตกฉานจนกระทั่ง ไปพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น การที่ใครนะ ได้สวดพระธรรมจักร นะเป็นประจำ การได้สวดพระธรรมจักรเป็นประจำก็เท่ากับได้ทบทวน ธรรมนูญของโลก ธรรมนูญที่จะพาให้ ตัวเองและชาวโลกเนี่ยพ้นกิเลสได้พ้นทุกข์ได้ไปนิพพานได้ ทีนี้ ในวาระ ในวาระ วันส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ หลวงพ่อ อยากจะชักชวนพวกเรา ได้สร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเองไปพร้อมๆกันทั้งโลกนะนะ สมาชิก ของวัดพระธรรมกายเนี่ยที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยอยากจะเชิญชวน ให้ร่วมกัน สวดพระธรรมจักร ไปพร้อมๆกันทั้งโลกเลย ถามว่าทำไมต้องพร้อมกันทั้งโลกด้วย ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่หนึ่งก่อน การสวดพระธรรมจักรนี่เท่ากับทบทวน ธรรมนูญของการพ้นกิเลสของชาวโลก เพราะฉะนั้นบุญใหญ่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนอยู่แล้ว สิ่งที่ตามมายิ่งสวดทบทวนใจก็ยิ่งใส ยิ่งใสเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเยอะ ตามไปด้วย ประการต่อมา การสวดทั้งโลกในครั้งนี้ นะการสวดทั้งโลกกันออนไลน์ครั้งนี้ก็เป็นการสวดทั้งโลก ของ เอ่อวัดพระธรรมกาย เป็นการรวมใจ ของศิษย์ของธรรมกายและจะว่าอีกทีเป็นการรวมใจ ของลูกลูกศิษย์ลูกหลานหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมาร ไปพร้อมๆกันทั้งโลกเลย หรือถ้าจะว่าอีกที ก็เป็นการรวมใจของคนทั้งโลกนั่นแหละ เติมบุญให้กับตัวเองด้วย เติมบุญให้กับ เอ่อครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของตัวด้วยนะ เติมบุญให้กับ ประเทศชาติของตัวเองด้วย แล้วก็กลายเป็นเติมบุญให้กับ ทั้งโลกด้วย ทำไม จึงต้องมาเติมบุญกันตอนนี้ มีความจำเป็นจริงๆ ปีนี้จำเป็นมากกว่าทุกๆปี ทำไมมากกว่าทุกๆปีปี ปีนี้อย่างที่เรารู้กัน ว่าทั้งโลกนะมีเหตุการณ์วิกฤตหลายๆเรื่อง นะ เรื่องการเมืองก็วิกฤต แต่ละประเทศนี่มีการเดินขบวนก็วุ่นวายไปหมด เรื่องของเศรษฐกิจก็วิปริตกันไปเพราะว่าเออ นั่นแหละ ในเรื่องของเศรษฐกิจวุ่นวายกันพอสมควรทีเดียว เรื่องของสงครามในประเทศก็มี การเดินขบวนในประเทศต่างๆก็มี ฟ้องว่าอะไร ฟ้องว่า เออ ขณะนี้ทั้งโลก บุญกับบาปเนี่ยมันปริมปริมกันเต็มที่ นะ เพราะความสุขความเจริญของโลกเราทั้งโลกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญกับบาป ถ้าคนในโลกรวมกันแล้วเอาบุญมารวมกันทั้งโลกแล้ว มากกว่าบาปเยอะ โลกนี้ก็จะมีแต่ความสงบสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน แต่ว่า ถ้าเอาบุญกับบาปของคนทั้งโลกมารวมกันแล้ว ปรากฏว่าโลกเดือดร้อนเท่าไหร่ก็แสดงว่า บาปน่ะมันกำลังแซงหน้าบุญไปแล้ว ขณะนี้ โลกเราโลกทั้งโลกทั้งโลก กำลังวุ่นวายอย่างหนักคือ โควิด ฟ้องเลย บาปเนี่ยมันไล่ บาปเนี่ยมันไล่บุญเข้ามาปริมปริมด้วยกันแล้ว ถ้าปล่อยชักช้ายิ่งกว่านี้นะเดี๋ยวบาปมันจะท่วมบุญ นะมันจะไม่แค่โรคระบาดละเดี๋ยวมันเถอะ จะกลายเป็นสงคราม อะไรต่อมีอะไรกันให้วุ่นไปหมดก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะ ถึงเวลาละลูกหลานลูกศิษย์หลวงปู่หลวงปู่ของเรา ลูกหลานหลวงปู่ลูกหลานคุณยาย ลูกศิษย์หลวงพ่อครูแม่ใหญ่ทั้งโลก ถึงเวลาละต้องรีบ รีบ ช่วยกันเติมบุญให้กับตัวเอง ชักชวนพ่อแม่พี่น้องในครอบครัว มาเติมบุญให้กับครอบครัว ทบชักชวนญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนก็ให้ช่วยกันมาสวดธรรมจักร เออจะได้เติมบุญให้กับนั่นแหละ ทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนทั้งบริษัทที่เราอยู่และทั้งหมดนี้มันก็กลายเป็นเติมบุญให้กับประเทศ เติมบุญให้ทั้งโลกไปด้วย ถ้าอย่างนี้ล่ะบุญที่เราสร้างขึ้นมา ยกยกด้วยการสวดธรรมจักรนี่แหละ มันจะเป็นการแก้ไขโลก ด้วยวิธีที่เฉียบพลันที่สุดโดยที่ เอ่อ ผู้ที่ยังมาไม่ถึงพระพุทธศาสนาผู้ที่ยังมาไม่ถึงวิชาธรรมกายจะนึกไม่ถึงเลย เพราะฉะนั้นนะ ในฐานะที่เราเนี่ย ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมกันมาตลอดชีวิต รีบชักชวน พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย พรรคพวกเพื่อนฝูง ทั้งที่เพื่อนบ้านทั้งในที่ทำงาน จะเป็นเพื่อนถ้าเป็นไปได้ เพื่อนตั้งแต่เรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลนั่นแหละยันจบมหาวิทยาลัย จนกระทั่งคบหาสมาคมกันในปัจจุบันนี้นั่นแหละ ไปตามกันมาสวดเยอะๆสวดออนไลน์เลย นะสวดออนไลน์พร้อมๆกันให้มันกระหึ่มไปทั้งโลก ให้เสียงสวดมนต์เนี่ยมันกระหึ่มไปทั้งโลก ภาพออนไลน์เนี่ยให้ประทับใจคนทั้งโลกว่าเออ คนมีบุญเนี่ยเวลาเขาสวดมนต์พร้อมๆกันเนี่ย เออมันจะกระหึ่ม แล้วก็ ทะลุเข้าไปในใจให้ดื่มด่ำในบุญเนี่ยยังไง แล้วก็คนทั้งโลกก็จะได้เห็นว่าอ๋อหน้าตาของคนพุทธ หน้าตาของคนมีบุญหน้าตาของผู้ที่มุ่งจะไป จะไปพระนิพพานหน้าตาของผู้ที่มุ่งที่จะปราบกิเลสปราบมารเนี่ย อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้เอง แล้วก็ พวกเราเองซึ่งอยู่กันคนละมุมโลกนะ ไปทำงานยักย้ายไปอยู่ตามประเทศต่างๆ ก็จะได้เห็นหน้าซึ่งกันและกันด้วยว่าอ๋อนี่ ชาวพุทธที่รักบุญ รักบุญกลัวบาป มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเลย เราอาจจะเห็นอีกด้วยว่าอ้าว ที่อยู่ในประเทศเราประเทศเดียวกับเราที่เราออกจากประเทศแล้วเนี่ย ยังมีมาอยู่ในประเทศเดียวกับเราเนี่ยนะจะอยู่ในยุโรปจะอยู่ในอเมริกาจะอยู่ในตะวันออกกลางอ้าวอยู่ใกล้ๆนี่ก็มีนี่เดี๋ยวจะได้ ติดต่อไปเจอกันอีกด้วยถ้าอย่างนี้น่ะ มันเป็นความอบอุ่น อย่างนี้เนี่ยเป็นการ สร้างความสามัคคีอย่างนี้เนี่ยเป็นการสร้างความปึกแผ่นให้เกิดกับพระพุทธศาสนาด้วย มองภาพอย่างนี้ให้ดี ยิ่งไปกว่านั้นที่อยากจะ ชี้ให้ดูพวกเราบางทีก็ นั่นแหละเรียนพระพุทธศาสนากันมาแต่บางทีไม่ได้เอาภาพมาต่อกันให้ชัด คงจำได้นะว่า เออ ห้าสิบปีในพื้นมนุษย์นะห้าสิบปีในในโลกนี้ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของ ชั้นจาตุมหาราชหรือว่าเทวดา ชั้นที่หนึ่ง ร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของชั้นดาวดึงส์ของชั้นที่พระอินทร์อยู่นั่นแหละ อ่ะสองร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของชั้นยามา ชั้นที่สาม แล้วก็ สี่ร้อยปีของมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของชั้นดุสิตที่เราคิดจะไปพักนั่นนะ พักชั่วคราว จนกว่าจะปราบมารปราบกิเลสหมด ชั้นอื่นๆก็เอาสองคูณเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ แต่ชั้นนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัสดีก็ตามทีเถอะ เกิดอะไรขึ้นที่อยากจะชี้ให้ดูก็คือ เอาง่ายๆวันนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเอาห้าสิบไปหาร นะ ห้าสิบไปหาร สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ได้เท่าไหร่ล่ะ สองพันห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เอ่อ ห้า หนึ่ง ห้า อ้าวละ ก็ได้ห้าสิบเอ็ดกว่ากว่า ได้ห้าสิบเอ็ดกว่ากว่ามันคืออะไร อ๋อ เท่ากับว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าน่ะ ที่เทศธรรมจักรมาครั้งนั้นน่ะ เทวดาชั้นจาตุมหาราชเขามีความรู้สึกอ๋อ ฟังเทศมาเมื่อ ยังไม่ถึงสองเดือนเลยอืมเพราะห้าสิบวันกว่าๆถ้าเทวดาชั้นดาวดึงส์ที่เขาอยู่ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเมื่อครั้งนั้นน่ะ ก็อ๋อ เอาร้อยมาหารร้อยมาหารก็เพิ่ง ก็ยี่สิบห้าวันกว่า ถ้า ถ้าถ้า ถ้าชั้นสูงขึ้นไปนะอ๋อก็เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่เองเกิดอะไรขึ้น ก็อยากจะฝากพวกเราเอาไว้ พอเราสวดเท่านั้นเรากระหึ่มกันทั้งโลกเนี่ย ทั้งเทวดาทั้งนางฟ้าแหละ ทั้งพระอินทร์พระพรหมแหละ ที่ได้ฟังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศน์น่ะ เมื่อพระองค์ทรงเทศน์ธรรมจักรครั้งโน้นน่ะ เขาฟังนะอ้าวเมื่อไม่นานมานี่ดีเหลือเกินมนุษย์ นะมนุษย์ ร่วมกันทั้งโลกนะชาวพุทธทั้งโลกร่วมกันสวดนะ ลูกหลานหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์มาร่วมกันสวดนี่ดีเหลือเกิน ดีใจได้ฟังธรรมจักรอีกรอบนึงนี่ ยกมือพนมแต้เลย ใครสวดได้ก็สวดไปพร้อมกับเรา ใครสวดไม่ได้ก็ยกมือพนมแต้เลยฟังพวกเราสวดไป ไม่ว่าพวกเราที่เป็นฆราวาส ไม่ว่าพวกเราที่เป็นพระสวดพร้อมๆกันอย่างนี้ล่ะ เทวดานางฟ้าเนี่ยพนมมือ มาฟังเพียบเลยนะ นี่ก็เป็นบุญใหญ่อีกอย่างหนึ่งของเราซึ่งเราอาจจะนึกไม่ถึง ยิ่งไปกว่านั้น ก็อยากจะฝากเอาไว้ ถ้าพวกเรา ต่อแต่นี้ไป นั่นแหละ ทุกคืนก่อนนอนได้หมั่นสวด ได้หมั่นสวดพระธรรมจักร หรือ ทุกวาระนั่นแหละวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอะไรล่ะนะ แล้วไม่ว่าเราจะมีบุญใหญ่อะไรเราได้มีโอกาสมาสวดบุญร่วมกันอย่างนี้เนี่ย ทั้งโลกพร้อมๆกันแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ จะเป็นการเติมบุญให้กับ ตัวเองเติมบุญให้ครอบครัวเติมความสำเร็จความสุขให้กับคนทั้งโลก ขอให้มองภาพนี้ให้ชัดๆแล้วเราจะเออ เราจะได้ไปช่วยกันตาม ชาวพุทธมาสวดพระธรรมจักรกันเยอะๆแล้วก็ เมื่อเทวดาลงโมทนา มาลงมาโมทนาบุญลงมาฟังสวดที่บ้านใครที่เขาใกล้ที่สุดนั่นแหละ ไม่ว่าเทวดาในระดับชั้นฟ้ากี่ชั้นฟ้า แม้เทวดาในระดับล่างที่สุดอากาศเทวาภูมิเทวาอะไรก็ตามที เขาลงมาฟังสวดเป็นประจำแล้วก็ เขาก็จะลงรักษาบ้านนั้นด้วยเพราะว่า เมื่อเราสวดเป็นประจำ เขาก็ชุ่มฉ่ำในบุญได้ทบทวนบุญของเขา ทบทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเขา เขาได้บุญมากเท่าไหร่เขาก็อยากจะดูแลปกป้องคุ้มครองเราด้วย เมื่อดูแลปกป้องคุ้มครองเรา ก็จะเลยไปถึง ลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อเราด้วยบริวารเราด้วย ก็จะเลยไปคุ้มครองแม้ธุรกิจการงานของเราด้วย ใครที่เทวดา นางฟ้าลงคุ้มครองอย่างนี้ ธุรกิจการงานก็จะมีแต่เจริญรุ่งเรืองตามไปอีกด้วย ดีทั้งทางโลก ดีทั้งทางธรรมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะ อยากจะขอเชิญชวน ลูกหลานหลวงปู่ คุณยาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อครูแม่ใหญ่ของเราที่อยู่ทั่วโลก มาร่วมสวดพระธรรมจักรพร้อมๆกันให้กระหึ่ม ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยเอาเวลาในเมืองไทยเป็นตัวตั้งก็แล้วกันนะ อยู่ในประเทศนั้นๆน่ะ แล้วก็เช็คเวลาเอาเองก็แล้วกันว่ามันตรงกันยังไง แล้วก็ถือว่า วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย เป็นวันปฐมฤกษ์ปฐมเริ่มของเราที่ต่อไปนี้ เราจะมาร่วมสวดธรรมพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกัน ทั้งโลกเป็นวาระวาระไปเลย ก็ ขอให้ บุญที่เราตั้งใจทำครั้งนี้ จงมาช่วยกันจงมาประมวลรวมกันนะ บุญของลูกหลานหลวงปู่ ครูแม่ใหญ่คุณยายเราเนี่ย ทั้งโลกเลยที่มาร่วมสวดกันครั้งนี้ มันรวมกัน แล้วก็มาดับภัยโควิดด้วยที่มันกำลังระบาดเนี่ยนะ พอบุญมากเท่านั้นไอ้เจ้าพวกนี้ จริงๆแล้ว นะภัยพวกนี้เนี่ยในส่วนหยาบจะเรียกว่าเกิดจาก ไวรัสหรืออะไรก็ตามแต่ในส่วนละเอียดนั่นแหละ พระองค์บอกไว้แล้วพวกนี้แหละเกิดจากอมนุษย์อมนุษย์ซึ่งตามธรรมดาน่ะ กำลังบุญของมนุษย์น่ะ กดมันไว้อยู่ไม่ให้มันออกมาอาละวาดได้ แต่ว่า พอกำลังบาปมันเพิ่มขึ้นเท่านั้นแหละ บุญไม่พอจะกดไอ้พวกนี้ไม่ให้อาละวาดมันก็เลยโผล่มาอาละวาด เพราะฉะนั้นนะ สวดครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นว่าช่วยระงับ เออโควิดที่กำลังบกำลังระบาดอยู่ เป็นการช่วยกันในทางละเอียด ส่วนว่าในทางหยาบในทางโลกเขาจะอาศัยแพทย์อาศัยวัคซีนไงก็ให้เขาว่ากันไปตามเรื่องของเขา แต่ในเรื่องหลักธรรมเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น ไปตามมาสวดกันเยอะๆ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลของตัวเราครอบครัวเราที่ทำงานของเราประเทศชาติของเรา แล้วก็เป็นสวัสดิมงคลของทั้งโลกด้วยนี้ คือการสร้างบุญที่ง่ายที่สุดในฐานะที่ เออตอนนี้ออกไปไหนไม่ค่อยจะได้เพราะว่า คงจะมี เอ่อ อะไรแต่ละประเทศก็มีมาตรการป้องกันโควิดต่างๆนานากันจนกระทั่ง ไปไหนไม่สะดวกแต่ว่าสวดมนต์ ออนไลน์รับรองว่าสะดวกแน่ได้บุญแน่ก็ขอให้ทุกคนนะทุกรูปนะได้บุญเยอะๆเพื่อจะเอาบุญนี้ ไปถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยกันทุกรูปทุกคนเนอะ จ้าแล้วก็ฝากไว้ด้วย ใคร มา ออนไลน์ แล้วจะ ออนรวยเจ้าค่ะ